สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้เวลา 3 ทุ่ม 19 นาทีครับขณะนี้เวลา 3 ทุ่ม 19 นาทีนะครับ ให้ดูนาฬิกาครับ 3 ทุ่ม 19 นาทีครับ แล้วผมมองไปบนท้องฟ้าครับผมมองไปบนท้องฟ้า ผมมองไปบนท้องฟ้านะฮะตอนนี้ผมมองไปบนท้องฟ้าครับ แล้วผมก็ไปเห็นวัตถุลึกลับครับ บินเหนือน่านฟ้าของประเทศไทย บินเหนือน่านฟ้าของประเทศไทยนะฮะตอนนี้ผมเห็นอยู่3ลำครับ3ลำนะ3ลำนะครับมีลำแสงนะครับแล้วก็มีลำแสงด้วยฮะ มีลำแสงเนี่ย สีเขียวครับสีเขียว2ลำนะฮะเป็นสีเขียวครับ2ลำฮะมองเห็นกันหรือเปล่าครับ เนี่ยผมเห็นนะ2ลำเนี่ยเป็นสีเขียวครับ อยู่บนท้องฟ้านะฮะที่เมืองไทยครับ แล้วก็อีกหนึ่งลำนะฮะออกเป็นสีเหลืองแล้วก็ ตรงท้ายจะมีสีแดงนิดๆหนึ่งนะครับ นะผมก็มองดูแล้วนะครับว่านี่เมืองไทยนะฮะขณะนี้เราเห็นวัตถุลึกลับนะครับ เราเห็นวัตถุลึกลับบินอยู่ กลางท้องฟ้าของเมืองไทย ซึ่งภาพนี้ไม่ใช่เป็นภาพตัดต่อนะครับภาพนี้ไม่ใช่เป็นภาพตัดต่อ เนี่ยภาพนี้ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า มันมี ลำแสงเคลื่อนที่อยู่ นะฮะลักษณะนะครับ เคลื่อนที่อยู่ นะลำหนึ่งอยู่ด้านบนครับ3ลำนะฮะ ลักษณะเหมือนจุดยุทธศาสตร์ลำที่4เป็นกระพริบกระพริบนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าครับ นั่นนะฮะมันเคลื่อนที่ตลอดเวลาครับมันเคลื่อนที่ตลอดเวลา ก็นี่คือเมืองไทยนะฮะผมก็คิดว่า ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ส่งให้ถึงนาซาครับ ช่วยกันส่งให้ถึงนาซาครับนี่คือประเทศไทย นะแต่ปรากฏว่า มองขึ้นไปบนท้องฟ้าตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อยู่เขตอำเภอเมืองนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรี มองขึ้นไปบนท้องฟ้าขณะนี้ ผมเห็นมีลำแสงนะครับมีลำแสงอยู่ นะ1 2 3 4ครับ4ลำแสงนะฮะลำแสงที่4จะกระพริบกระพริบนะครับ แล้วก็ ลำแสงที่1จะมองเห็นกันหรือเปล่าครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะมันมีลำแสงประหลาดนะฮะเกิดขึ้นที่ท้องฟ้านะครับมันมีลำแสงประหลาดเกิดขึ้นที่บนท้องฟ้าครับ มันมีลำแสงประหลาดเกิดขึ้นนะฮะแบตผมน้อยด้วยนะครับแต่ปรากฏว่า ผมเห็นลำแสงประหลาดมันเกิดขึ้นนะฮะผมก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันมองเห็นไหมเอ่ยเนี่ยฮะ นั่นครับนั่นคือลำแสงประหลาดที่เกิดขึ้นนั่นเอง บนน่านฟ้าของเมืองไทยครับน่านฟ้าของเมืองไทยนี่ครับด้านล่างนะฮะตรงนี้เป็นพื้นถนนนะครับตัวเนี้ยตรงเนี้ยเป็นพื้นถนนนะครับเนี่ยเป็นพื้นถนนเนี่ยฮะหลอดไฟนีออนอยู่ตรงนี้แต่เวลาพอผมมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เนี่ยนะผมก็จะเห็นลำแสงประหลาดนะครับ เนี่ยลำแสงประหลาด3ลำนะฮะย้ำเลยนะฮะลำแสงประหลาดนี่3ลำครับ3ลำมองเห็นไหมเอ่ย3ลำนะครับลำแสงประหลาดเนี่ยผมเห็น3ลำครับ อะไรนะว่าวเหรอ มีคนหนึ่งบอกว่าว่าว ถ้าว่าวไม่น่ามีลำแสงประหลาดอยู่บนท้องฟ้านะครับ อันนี้มันมีลำแสงประหลาดอยู่บนท้องฟ้าครับ ผมอยู่ที่ สุพรรณบุรีนะฮะอยู่ที่สุพรรณนะครับ เนี่ยผมมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยผมจะเห็นลำแสงประหลาด4นะฮะ4ลำนะครับน่าจะปรากฏบนท้องฟ้าเนี่ย4ลำครับไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆเห็นชัดกันหรือเปล่าฮะ เป็นลำแสงนะเคลื่อนที่ ความเร็วคงที่นะครับความเร็วคงที่ผมไม่มั่นใจนะฮะเห็นความเร็วคงที่อยู่นะครับเนี่ย ความเร็วคงที่อยู่นะครับ นะเป็นน่านฟ้าของจังหวัดสุพรรณบุรีครับน่านฟ้าของจังหวัดสุพรรณบุรี เนี่ยฮะก็เห็นกันชัดๆนะครับจะๆเลย ลำแสงประหลาดนะครับ เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็แชร์ไปให้ถึงองค์การนาซาด้วยแล้วกันนะฮะว่าเฮ้ยเมืองไทยเราก็มี ลำแสงประหลาดเกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรี นะตอนนี้ผมอยู่เขตอำเภอเมืองนะฮะเขตอำเภอเมืองนะครับ เนี่ยนะฮะเขตอำเภอเมืองครับคุณผู้ชม เนี่ยลำแสงประหลาดสีเขียวนะฮะลำแสงประหลาดเนี่ยสีเขียวนะครับความเร็วนะฮะความเร็วแสงเนี่ยผมว่าน่าจะคงที่ครับน่าจะคงที่ความเร็วนะฮะ4ลำครับ4ลำ นะเป็นลำแสงประหลาดนะครับ โอเคนะครับนี่แล้วก็ด้านล่างนะฮะก็จะมี ไฟฉายผมไม่มั่นใจว่าเป็นเจ้าของลำแสงประหลาดหรือเปล่า สวัสดีครับ ครับผมทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับ อ๋อเป็นว่าวเหรอครับ อ๋อเป็นว่าวครับคุณผู้ชม อ๋ออันนี้เป็นว่าวของเมืองไทยใช่ไหมครับเนี่ย แล้วมันมีลำแสงด้วย คุณผู้ชมครับ อ๋อนี่ครับเจ้าของนะฮะเจ้าของอยู่ตรงนี้ไหนเปิดไฟให้เห็นหน่อยครับเปิดไฟให้เห็นหน่อยครับ เปิดไฟให้เห็นหน้าหน่อยครับเปิดไฟให้เห็นหน้าหน่อย นี่ครับเจ้าของลำแสงประหลาดครับคุณผู้ชม อ๋อทำอยู่ข้างในก็มีอีกนะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ จริงๆแล้วนะฮะลำแสงประหลาดที่เราเห็นด้านบนน่านฟ้ามันคือ ว่าวครับ คุณผู้ชมครับมันไม่ใช่ UFO นะฮะนี่เจ้าของนะฮะลำแสงประหลาดสองหน้าด้วยครับพี่สองหน้าด้วยนี่นะครับเจ้าของลำแสงประหลาดอยู่นั่นนะครับ นู่นส่วนด้านบนนู่นครับ ลำแสงประหลาดนะฮะน่านฟ้าเมืองไทยครับ จริงๆจริงๆแล้วพี่เขาบอกว่ามันคือว่าวของเขานั่นเองครับ โอ้โห สุดยอดผมนี่ตกใจเลยผมก็กล่าวว่าเป็น UFO สงสัยจะมาสำรวจเมืองไทยนะฮะยังไงขออภัยด้วยนะครับที่ทำให้แตกตื่นนะเจ้าของเดินมาแล้วครับบอกว่ามันคือว่าวเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับโน่นอยู่ฝั่งนู้นโอเคครับพี่ทำว่าวมากี่วันแล้วครับเนี่ย เป็นเดือนแล้วพี่ปล่อยแบบนี้ไว้ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวก็เอาลงขึ้นไปกี่ชั่วโมงครับ
ตั้งแต่ประมาณ 4-5 โมงเย็นนะลมดีๆอะ
อ๋อ 4-5 โมงเย็นนะฮะนี่ครับ โอเคครับคุณผู้ชมนะขออภัยด้วยนะครับทีแรก ตัวผมเนี่ยผมก็คิดว่าเป็น UFO หรือเปล่านะฮะทีแรกก็คิดว่าเป็น UFO นะครับ
ผมเปิดไลฟ์สดผมเลยเดินมาดู
อ๋อเปิดดูด้วยใช่ไหม
ได้ยิน UFO ไม่ใช่เลยเดินมา
อ๋อ เขาก็ดูเราไลฟ์สดด้วย
ครับเมื่อกี้
อ๋อที่บอกว่าว่าวใช่ไหม สรุปง่ายๆเขาดูไลฟ์สดของเราอยู่ด้วยเขาเลยเดินมาบอกนะครับว่ามันคือว่าวมันไม่ใช่ UFO นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ <laughs> ไปก่อนแล้วครับขอบคุณมากครับว่าวครับไม่ใช่ UFO ว่าวครับว่าว ขอไปด้วย